สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ My Dear Journey ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตพลังงานให้กับชาวมังกรกันนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะว่าเรามองมันอาจจะเหมือนกวางไม่ได้มองกล้องนะ เพราะว่ากล้องมันอยู่ตรงนู้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเช็คพลังงานภาพรวมให้กับชาวมังกรหน่อย ขอเช็คตำแหน่งไพ่นะคะ10เหรียญ4ดาบว้าย2ถ้วย พลังงานในเรื่องของความรักค่อนข้างโดดเด่นกับชาวมังกรนะคะ เปิดมาด้วย10เหรียญพลังงานคือความอุดมสมบูรณ์ ในช่วงเดือนพฤษภาสำหรับชาวมังกรในเรื่องเงินเรื่องทองไม่ขาดเลย รวมทั้งมิติของครอบครัว ความรักความอบอุ่น อบอวลมากๆเลยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่พร้อมหน้าพร้อมตา เป็นช่วงเวลาที่ ต่อให้ใครจะอยู่คนเดียวนะแต่เหมือนกับว่าความอบอุ่นเนี้ยมันอยู่ในใจเรา เราปลดปล่อยพันธนาการทุกอย่าง ที่มันเคยติดค้างอยู่ในใจ เป็นช่วงเวลา เหมือนแห่งความอิสระ ทางจิตวิญญาณของชาวมังกรเลย เราไม่ใช่คนที่ไม่เคยมีบาดแผล แล้วก็ไม่ใช่คนที่ไม่เคยผิดหวัง แต่เรารู้แล้วว่าณตอนนี้เราต้องปลดปล่อยมันไป ตอนนี้เพื่อนๆชาวมังกร go with the flow มากขึ้นนะคะ ทีนี้พอจังหวะในการใช้ชีวิตของเราอะ มันไม่ได้ขืน มันไม่ได้ฝืน มันไม่ได้จมอยู่กับความทุกข์ มันเลยทำให้เราเจอแต่ความอุดมสมบูรณ์ 10เหรียญเปิดเป็นใบแรก เป็นไพ่ของความ abundance นะคะ ทีนี้เรามาดูสี่ดาบต่อ นี่มันเป็นไพ่ของคนที่เหมือนกับ รู้ เขาเรียกดีอะอย่างรู้ถึงความสงบและความต้องการของตัวเอง10ดาบขยายได้ในถือไม้เท้า9ถ้วยและก็ไฮโรแฟนต์ก่อนหน้านี้เราอาจจะเคยวิ่งตาม ไม่ว่าจะเป็นวิ่งตามความฝันวิ่งตามความสุข เราพยายามไขว่คว้าเป็นเหมือนไนท์ถือไม้เท้า แต่ว่าตอนนี้เพื่อนๆได้เป็นไฮโรแฟนแล้วก็9ถ้วยละ ตอนนี้เราค้นพบทางสว่าง มันเป็นเหมือนช่วงเวลาของคนที่แบบมองแล้วก็เข้าใจสัจธรรมของชีวิตอะ คือเรารู้แล้วว่าตอนนี้เรากลายเป็นคนที่เต็มอิ่ม9ถ้วยไฮโรแฟนเป็นพลังงานที่ดีมาก คือคนที่ต่อให้เราจะมีหรือไม่มี จะมีมากมีน้อยไม่เกี่ยว แต่เรามีความสุขกับชีวิตในตอนนี้ ไม่ได้หมายถึงว่าเพื่อนๆไม่ได้อยากประสบความสำเร็จไปมากกว่านี้ไม่ใช่ แต่เราเพื่อนๆสามารถที่จะมีความสุขได้ในทุกๆวัน เพื่อนๆสามารถมองหาสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นได้ในทุกๆวัน มันก็เลยยิ่งทำให้เราเนี่ย เกิดความสงบแล้วความ abundance มันก็เลยยิ่งเกิดขึ้น โอ้โห2ถ้วย3ถ้วย ควีนถือเหรียญแล้วก็7ดาบ ก่อนหน้านี้เราอาจจะเคยมีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อาจจะเคยเหมือนกับ ไม่ได้รับความจริงใจ มีคนโกหกหลอกลวงหรืออะไรก็ตามเหมือนที่กวางบอกว่า เพื่อนๆไม่ใช่คนที่ไม่มีบาดแผล แต่ว่าตอนนี้ เราเหมือนเรากลับมา ground yourself ก็คือกลับมาอยู่กับปัจจุบัน กลับมาอยู่กับความเป็นจริง กลับมาใช้เวลาอยู่กับตัวเอง แล้วเพื่อนๆก็พร้อมแล้วที่จะกลับไปใช้ชีวิตในสังคม แล้วบางคนอาจจะมีโอกาสได้เจอความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรือถ้าใครที่มีคู่อยู่แล้ว เรื่องราวที่มันเคยมีปัญหากัน มันจะคลี่คลายไปเพราะความนิ่ง ความเข้าใจโลกของเราเนี่ยแหละ มันทำให้จากสถานการณ์ที่มันแย่อยู่อะ ความสัมพันธ์มันดีขึ้นมาเฉยเลย จากใครบางคนที่แบบเขาดูไม่สนใจเรา เขาจะกลับมาสนใจเรา 2ถ้วย 3ถ้วย ควีนถือเหรียญ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่มั่นคง แล้วก็ มันเป็นอะไรที่หนักแน่น มีทั้งความรัก ความเป็นเพื่อน ความเป็นคู่ แล้วก็ความมั่นคง เพราะฉะนั้นภาพรวมของชาวมังกรเป็นช่วงเวลาแห่งความสงบ เป็นช่วงเวลาที่เรา go with the flow พอเราไม่ขืน เราไม่ขืนในพลังงานอะมันทำให้ทุกอย่างมันดูไหลลื่น แล้วมันก็ความสุขมันก็มาได้เอง เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะคะ ความรักของคนโสดเป็นอย่างไร คนโสดนะคะ ได้คิงถือเหรียญนะ เด็กถือดาบ และ Judgment อุ๊ยมีโอกาสมากๆเลยที่คนเก่าๆนะคะ ที่เคยมีความสัมพันธ์กันมาอาจจะแวะเวียนกลับมา ตอนนี้มีคนแอบสืบแอบส่องเราอยู่ แต่ดูเหมือนว่าตัวเราจะค่อนข้างโฟกัสในเรื่องของการงาน เรามีกำแพงแหละสำหรับคนโสดนะ เรามีกำแพงแล้วเราก็รู้สึกว่าตัวเรายังอยากโลดแล่นอยู่ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราอยากทำเราอยากเรียนรู้ เราอาจจะเคยอย่างที่กวางบอกเราน่าจะเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีมาทำให้เราค่อนข้างมีกำแพง ทีนี้ดูหน่อยว่าใครที่แอบสืบแอบส่องเราอยู่ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนไกลก็ได้นะ คนที่แอบสืบแอบส่องเราเนี่ยน่าจะเป็นคนใหม่ๆ อาจจะรู้จักกันผ่านสายงาน อาจจะดีลงานผ่านทางระยะไกล อาจจะเป็นแบบว่า อยู่คนละ plant กัน อยู่คนละไซต์งานกัน หรืออยู่คนละประเทศกัน แต่ว่า มันต้องมีการติดต่อประสานงานกัน พลังงานทางไกลขึ้นค่อนข้างชัดเจน ทีนี้แต่กวางรู้สึกว่าคนเนี้ยที่เป็นคนใหม่ๆอ่ะเขาก็ดูจะแค่สืบๆส่องๆเรา ดูเขายังไม่ได้มี action อะไรมากมาย ทีนี้สำหรับคนเก่าๆ คนเก่าๆเนี่ย เขาน่าจะหาวิธีเลียบๆเคียงๆมา มาพูดคุยเหมือนกับไม่ได้อยากสานสัมพันธ์นะ แต่ว่าเหมือนมาทักทายหรือว่ามีเรื่องอะไรแบบมาปรึกษาหารือ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขายังไม่สามารถปล่อยเราออกไปจากใจได้ยังเป็นสี่เหรียญอยู่ แล้วเขายังอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันฟื้นคืนกลับมา สำหรับคนที่มีคนคุยนะคะ กับคนมีคู่ขออนุญาตมาเล่าต่อ เนื่องจากว่าเอาอีกแล้วว่าเวลาจะอัดคลิปนะคะ แบตมันก็ชอบหมดนะ แต่กวางไม่อยากเปิดไพ่ใหม่ เพราะว่ารู้สึกว่าอันนั้นเป็นพลังงานที่มันจูนกับเราติดแล้วอะเนาะสำหรับคนที่มีคนคุย ก็มีความรู้สึกว่าด้วยความสัมพันธ์เองอะมันอาจจะมีลักษณะของการที่เราและเขาเนี่ยมันดูมีเหมือนมีระยะห่างกัน ระยะห่างตรงนี้อาจจะมาจากว่ามันมีความห่างแบบตั้งใจ หรือว่ามันมีความจำเป็นต้องห่างกัน ทีนี้บางคู่อาจจะไม่มีการติดต่อสื่อสารอะไรกันเลยก็ได้ ต่อให้มีการติดต่อสื่อสาร แต่มันจะเป็นลักษณะที่ดูมีกำแพงใส่กันนะ ถามว่ารู้สึกดีไหม รู้สึกดีกันมากๆ แต่ว่าลึกๆในใจมันยังมีความไม่มั่นใจ กวางเปิดให้ว่าตัวเรารู้สึกยังไง เขารู้สึกยังไง ตัวเราเป็นเก้าดาบ ส่วนเขาเนี่ยเป็น The Lovers กวางมีความรู้สึกว่าตัวฝั่งเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ยังมีคนคุยหลายคนหรือเปล่า เพราะว่าเขาได้เป็นควีนถือไม้เท้ากับอะไรสักอย่างจำไม่ได้ แต่จำลักษณะได้ประมาณว่าเขาค่อนข้างเป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วก็น่าจะมีหลายคนที่เข้าหาเขา ซึ่งมันทำให้เราเป็นเก้าดาบ เราค่อนข้างที่จะมีความคิดมาก แล้วก็มีความวิตกกังวลกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ ถามว่าพร้อมที่จะปล่อยกันและกันไปไหม ก็ไม่ แต่ถามว่าพร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กันอย่างจริงจังไหม ก็ไม่ เป็นTemperance แล้วก็2เหรียญ ก็คือถามว่า ก็มันเหมือนแบบอารมณ์แบ่งรับแบ่งสู้อะทั้งเราและเขาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าสถานการณ์ในช่วงเดือนพฤษภาคมสำหรับคนที่มีคนคุยค่อนข้างจะนิ่ง แต่มันก็ไม่ได้ถึงขั้นแยกย้าย แต่มันก็ไม่ได้สามารถพัฒนาได้ เพราะฉะนั้นมันจะมีความอึมครึม อึดอัดกันอยู่พอสมควร มันมีความไม่มั่นใจซึ่งกันและกันอยู่กวางว่าฝั่งเขาเนี่ยค่อนข้างดูมีความ independent หรืออิสระมากกว่าเรา เราเนี่ยจะค่อนข้างคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้มากกว่าเขา มันก็เลยทำให้ความหนักอกหนักใจเนี่ยมันอาจจะมาอยู่ที่เราอย่างที่กวางบอกเสมอว่าพลังงานมันสามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานที่กวางพูดเนี่ยอาจจะเป็นฝั่งเขาและฝั่งเขาอาจจะเป็นฝั่งเรา ก็แล้วแต่สถานการณ์เลยเนาะ ทีนี้ในส่วนของคนที่มีคู่เนี่ยฮะ คนที่มีคู่เนี่ยต้องค่อนข้างเตือนเลยนิดนึงนะ เพราะว่าเปิดมาด้วย5ดาบ 5ไม้เท้า แล้วก็จำไม่ได้ แต่ว่าจำสถานการณ์ได้ว่า มันมีความขัดแย้งเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนเลย ค่อนข้างที่จะชัดเจนว่ามันเป็นเรื่องอ๋อแล้วก็1เหรียญมันน่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความมั่นคงในอนาคตของความสัมพันธ์ของเรา บางคนอาจจะเป็นเรื่องที่ว่าอนาคตเราจะไปต่อกันยังไง เราจะซื้อบ้านไหมหรือว่าเราจะแต่งงานไหมเราจะมีลูกไหมหรือว่ามันเป็นเรื่องของการวางแผนอนาคต ของคู่เราอะซึ่งมันอาจจะมีความคิดที่ไม่ตรงกัน แล้วมันก็นำพามาซึ่งความขัดแย้งไพ่ใบถัดมาเป็นไพ่ใหญ่ด้วย Emperor ก็รู้สึกว่าต่างคนต่างมีอีโก้ใส่กัน คือ เขาเรียกไงดีอะมีความมีอีโก้มีความมีตัวตนสูง แล้วก็เป็นเจ็ดไม้เท้าคือตั้งกำแพงใส่กันต่างคนต่างไม่ยอมกันนั่นแหละเอาง่ายๆคือฉันก็จะ เขาเรียกอะไรฉันก็จะยึดมั่นถือมั่นในความคิดของฉันซึ่ง ฉันก็คิดว่าฉันไม่ได้ผิด ส่วนอีกคนนึงก็มีความรู้สึกว่าฉันก็มีความยึดมั่นถือมั่นเหมือนกัน ยิ่งพอทะเลาะกันแล้วมีการเป้งแยกวงต่างคนต่างก็จะ ไม่อยากที่จะไม่ยอมลด ความเป็นตัวตนลงมา แล้วก็ไม่มีใครยอมที่จะอ่อนข้อเป็นคนที่ พูดก่อนมันรู้สึกว่ามันเสียศักดิ์ศรี เพราะฉะนั้นเนี่ยระมัดระวังเลยว่า น้องเตือนแบบนี้แล้วนะคะอ่ะรีบอัดเลยอีกแค่ไม่ถึง 10% คือว่ามันค่อนข้างมีสัญญาณที่ชัดเจนกวางก็เปิดคำแนะนำให้กับคนมีคู่ต่อก็ค่อนข้างจะเบสิกว่าสิ่งที่เพื่อนๆควรทำอ่ะคือในความสัมพันธ์เนี้ย ช่วงท้ายเดือนน่ะกวางมีความรู้สึกว่ากลางๆเดือนมันจะมีจุดแตกหักอยู่ ซึ่งทำให้ตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปจนถึงท้ายเดือนเนี่ย มันมีความห่างความเงียบแต่หลังจากที่มันมีการแยกย้ายหรือเป้งแยกวงกันไปเนี่ย มันก็คิดถึงแหละมันมีทั้งเดวิลมีทั้ง6ถ้วยมีทั้ง10ถ้วย ความคิดถึงความห่วงหาอาทรรวมถึง ความหึงความหวงที่มันเกิดจากความไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงบ้างไม่รู้สถานการณ์ของกันและกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ว่าความรักในความสัมพันธ์นี้มันมีอยู่เยอะมากๆมันมีความอบอุ่นมันมีความเข้าอกเข้าใจ ทีนี้มันต้องหันหน้ามาคุยกันตอนนี้มันเหมือนกับว่าเราและเขาอะ ไม่ได้เป็นทีมเดียวกันถ้าอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันยังหาจุดลงตัวแล้วไปต่อกันได้ มันต้องเลิกมองก่อนว่าเราและเขาอยู่คนละทีม เลิกตั้งกำแพงแล้วก็เลิกชูดาบใส่กันก่อนวางดาบลงแล้วก็หันมาปรับความเข้าใจกันดีๆ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันมีสัญญาณจริงๆว่าคำแนะนำคือถ้าเกิดว่าเราไม่ยอมลดทิฐิลดอีโก้ตัวเองลงอ่ะมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันพังลงได้จริงๆก็คือเป็น10ดาบเลย ก็เป็นเดทอะไรเงี้ยเพราะว่า คือเนื่องจากว่าถ้าต่างคนต่างแข็งแล้วไม่ยอมวาง ถ้าเพื่อนๆไม่ปล่อยความเป็น5ถ้วย คือถ้าเราไม่ยอมละทิ้งสิ่งที่ มันเป็นสิ่งไม่ดีในความสัมพันธ์ลง ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งดีๆมันยังมีเหลืออยู่ แต่เราไปมองไปโฟกัสกับสิ่งที่มันแย่ๆในความสัมพันธ์ เราก็จะไม่เหลืออะไรเลย แม้แต่สิ่งดีๆที่มันยังคงเหลืออยู่ แต่เรามองไม่เห็น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้กับคนมีคู่ ค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังเลยแหละ สิ่งที่ต้องระมัดระวังที่สุดคือใจของเราเอง อย่าให้อารมณ์มันมาบดบังความรัก ความผูกพันแล้วก็ความหวังดีต่อกันที่มันมีมายาวนาน ค่อนข้างชัดเจนว่าความสัมพันธ์ของคู่เนี้ยมันน่าจะมีกันมายาวนานแล้ว มันไม่ใช่เป็นคนมีคู่ที่แบบเพิ่งคบกันสำหรับพลังงานที่กวางกำลังอ่านให้อยู่ เพราะฉะนั้นน่ะลองมองถึง สิ่งดีๆที่มันยังมีอยู่ มันยังมากกว่าความรู้สึกแย่ๆหรือสิ่งแย่ๆไหม มันคู่ควรไหมที่เราจะเสียไป แต่กวางไม่ได้บอกว่า ต้องให้ทุกคนรั้งความสัมพันธ์ไว้นะ แต่เราต้องเข้าใจโดยที่ไม่มีอารมณ์ก่อนน่ะ ถ้าเราตัดสินใจอย่างแน่ชัดแล้วใช้เหตุผลว่า ไม่ควรไปต่อ ก็ไม่ไปต่อได้ค่ะ แต่เราจะต้องไม่มาเสียใจทีหลังนะ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับคนมีคู่นะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปความรักประจำเดือนหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ